เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ต่อไปนี้คือการเตือนภัยหลอกลงทุน
คำเตือนมาจากกลต.แล้วก็สภาธุรกิจนะคะตลาดทุนไทยด้วยนะคะก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นนะคะเป็นข้อสังเกตไว้ว่าพฤติกรรมการหลอกลวงหรือชวนให้เราเข้าไปลงทุนเนี่ยที่เข้าข่ายจะมี6ลักษณะด้วยกันข้อแรกเลยเสนออัตราผลตอบแทนการลงทุนที่จูงใจและก็สูงเกินจริงทั้งที่ไม่มีที่มาของผลตอบแทนที่ชัดเจนข้อ2ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุนอันนี้เหมือนเข้าข่ายลูกโซ่อันที่3รับประกันผลตอบแทนการลงทุนอ้างว่าไม่มีความเสี่ยง4มีการชักชวนให้ลงทุนในหลักทรัพย์สินทรัพย์ทางการเงินที่ไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงใดๆให้ตรวจสอบได้เลยน่าสังเกตแล้วก็ข้อ5ให้ฝากเงินหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดาไม่มีการรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุนใดๆนี่เห็นไหมผิดปกติ
ครับ
และข้อต่อมาคือแอบอ้างชื่อภาพโลโก้หน่วยงานบริษัทหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงมีความน่าเชื่อถือในการหลอกลวงโฆษณาชวนเชื่อ
ยกตัวอย่างบริษัทใหญ่ๆระดับชาติที่ถู
เช่น เอาไปอ้าง
กอ้างชื่อ
นี่เลยเขาโดนมาแล้วค่ะ Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะคะ
และรวมถึงบริษัทอื่นๆที่อยู่ในตลาดหุ้นด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อนะคะ Gulf เขาก็ออกคำเตือนมาแล้วนะคะมีคนไปอ้างชื่ออ้างโลโก้ของบริษัทไปว่าจะมีการสร้างผลประโยชน์ตอบแทนใดๆมันคือการหลอกลวงทั้งสิ้นค่ะ
คือวันนี้กราฟเนี่ยเขาใหญ่จริง
ใหญ่มาก
ดังนั้นเพราะความใหญ่จริงจึงถูกแอบอ้าง
ใช่
หากพบเห็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยอย่าเพิ่งหลงเชื่อควรตรวจสอบข้อมูลก่อนตัดสินใจ ดังนั้นกลต.จึงได้จัดทำเว็บไซต์
ค่ะ จะทำเว็บไซต์เป็นแหล่งรวมข้อมูลกลโกงต่างๆด้วยนะคะสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะคะที่ SCAM Center นะคะรู้ทันภัยกลโกงลงทุนค่ะ
โอเควันนี้
เตือนกันเท่านี้วันนี้หมดเวลาเราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ